เซ็ตหย่อสูตรต่อสูตรพอตามด้วยซีหมอสองห่อใส่ไข่กูสักหน้าสักคิ้วสักแขนสักไหล่แล้วมึงมองเฮียอะไรหรือว่าเบ้าหน้า
หวัดดียูทูบและผู้ชมครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Obito TV วันนี้เราก็มาอยู่กับ map Vietnam Piece นะซึ่งในวันนี้ผมก็จะมารีวิวอาวุธไคโดนะเป็นกระบองไคโดโคตรเท่ครับคุณผู้ชมโอ้โห แม่งมันมีพลังอัศนีบากอยู่แบบว่าติดกระบองอยู่ครับแล้วก็ขอบคุณรหัสจากน้องคนนี้มากเลยนะคนดวงดีนะครับที่ได้กระบองไคโดนะครับ วิธีหานะคุณผู้ชมมันต้องไปที่โลกที่2ฮะนี่ฮะก็โลกที่2ให้เรามาที่เกาะหนวดดำนะฮะแล้วก็จากนั้นฮะมันก็จะมี NPC อยู่ตรงนี้นะครับผม นี่ฮะโอ้โหสายฟ้าแบบอย่างเท่ครับ นี่ ก็ให้เราไปที่โลก2นะครับแล้วก็กดเย็ดไปได้เลยครับสามารถไปตั้งแต่เลเวล0ได้เลยนะครับ แต่ว่า เลเวล0ก็สามารถเอาดาบได้นะครับคือเราต้องเก็บกล่องจากไคโดครับผมเราต้องฆ่าไคโดที่อยู่ที่นี่ครับนี่คือโลก2นะ นี่ มาตรงนี้นี่จะขึ้นไปแล้วเจอไคโดนะคุณผู้ชม ตรงนี้ฮะเห็นไหมพอเข้ามาเนี่ยจะไม่ได้เป็นเซิร์ฟวีนะเป็นเซิร์ฟรวมนะ เนี่ยฮะมันก็จะเป็นเซิร์ฟรวมครับเราอาจจะถูกฆ่าก็ได้แต่ว่าใครจะตีก็ตีได้เลยนี่เขาบอกว่า sorry แสดงว่าเขาไม่ได้ตั้งใจ <laughs> โอเคนี่ฮะ โอกาส drop เท่าไหร่เดี๋ยวเรามาดูกันครับ มันจะมีป้ายกระดานบอกโอกาส drop อยู่นะครับ โอกาส drop อยู่ที่ 1% นะฮะเนี่ยเราต้องฆ่าไคโดจนกว่าจะตายนะครับมันจะมีโอกาสที่เราจะเกลือนะครับแต่ถ้าเกิดใครไม่อยากแบบ เสียแบบว่าไม่อยากแบบว่าไม่มีอะไรติดตัวเลยก็เลเวล 2,000 ครับสามารถรับ quest ตรงนี้ได้พอรับไปเนี่ยจะได้ตังค์ประมาณ1ล้านกว่าๆนะครับแต่ไคโดเนี่ยอย่างที่เห็นครับ มันตายยากมากฮะนี่เขาใช้ sniper combat กันนะคุณผู้ชม ตัวมันใหญ่นะฮะแล้วก็ skill ของมันเนี่ยเดี๋ยวเราจะเข้าไปใกล้ๆไคโดให้ดูครับมันถึกนะฮะ มันถึกแล้วมันก็ตีเราแรงมาก นี่อันนี้ไม่รู้ว่าเข้าไปเนี่ยเป็นการรบกวนเขาหรือเปล่าเขากำลังไล่ยิงกันอยู่ <laughs> นะเนี่ยไคโดตัวโคตรใหญ่อะครับ โอ้โห เอาฮะก็เดี๋ยวเราจะมารีวิว skill ให้ดูนะครับ นี่ ชื่อกระบองว่าอะไรวะ MACE นะฮะนี่ครับมีอยู่2 skill นะครับ มาฮะเดี๋ยวผมจะฟันธรรมดาให้ดูนะครับ โอ้โหนี่ฮะ โคตรหนักนะฮะฟันอย่างหนักอะ่ะเนี่ยฮะ โอ้โหใครชอบสีชมพูต้องมาใช้แล้วแต่ว่าโอกาสมันจะ drop ยากไปหน่อยนะครับผม 1% อ่ะคิดดูนะฮะเอาละก็ท่าไม้ตายของมันนะเป็นท่าตัวเซตนะครับ ท่าที่หนึ่ง นี่เลยฮะโอ้โหเป็นการแบบเปิดพลังรอบๆตัวนะฮะทุบลงพื้นนะครับเดี๋ยวผมดูก่อนว่าทุบลงพื้นหรือเปล่านะครับมันถือแบบหน้าเกรงขามมากเลยอ่ะ ดูนะท่าที่หนึ่งนะ cooldown อาจจะนานหน่อยนะครับ เอาทุบดิ <laughs> นานนานนี่โอ้เป็นการทุบพื้นนะ โอ้โหแล้วพลังก็จะออกไปรอบตัวแล้ว ส่วนท่าที่สองนะครับ ท่าไม้ตาย X w i s e n X Fire โทไฟซิงเซน X Fire 4 K Smith Mid Mas X มา 4 C D โอเค 4 เลไฟเซอร์ X Fixen Fire ฮ่า นี่โอ้โห เป็นท่ายิงไกลนะคุณผู้ชมเฮ้ยมีคนท้าเราอ่ะเฮ้ยดาบโยรุวีสองเหรอ โอ้โห ทุบพื้น เจอตายไหมถ้าไม่ตาย X Swing Fixen X Fire X Fixen Fixen Fire X Quick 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 Down <laughs> โอ้ยชื่อท่าโคตรยาวเลย <laughs> นะโอ้ยไปไหนแล้ววะหลบ skill ได้งั้นเลยอ่ะเฮ้ยโอ้แต่งตัวโคตรประหลาดเลยนี่ไง หลบเหรอหลบเหรอ เฮ้ยทำไมไม่ตายวะ <laughs> อะไม่ตายได้ไง เอาโดนไคโดฆ่าตายเอา <laughs> เอาบอสไคโดตายแล้ว drop กล่องปะ อันนี้คือก็อย่างที่เห็นครับไม่ drop ครับผมเกลือนะฮะคนในเซิร์ฟเกลือเวลามัน drop มันจะต้องแย่งกันนะคุณผู้ชมมันจะต้องแบบว่า มีคนมามองหน้าเราเวลาเราเก็บนะผมเคยเห็นแบบว่าอยู่ในเซิร์ฟต้องนานนะนั่งตีมาต้องนานมีคนเข้ามาครั้งแรกมาแป๊บเดียวมันเก็บกล่องไปคนเดียวแบบ คนที่เหลือเขามองหน้าเพียบเลยแล้วก็บ่นกันเต็มเลยนะนี่ฮะ มันเป็นอาวุธที่เราต้องมองหน้ากับคนในเซิร์ฟนะว่าใครจะเอานะนายจะเอาก่อนหรือว่าฉันจะเอาก่อนก็ค่อยเคลียร์กันนะครับแต่ถ้าเกิดไม่เคลียร์กันแล้วก็แบบเข้ามาใหม่ๆแล้วก็มาแบบว่าใครโดนตายปุ๊บเก็บกล่องปั๊บเนี่ยมึงโดนด่าตายแน่ <laughs> นะ ก็นี่ฮะเดี๋ยวเราจะใช้ skill ซ้ำให้ดูนะครับ นี่ท่าที่หนึ่งทุบนี่ เฮ้ยทุบแล้วตัวลอยปะวะ เฮ้ยคนนั้นเกือบตายอะเอาละท่าที่สอง X 4 X 6 N S T 4 4 Level X I 4 F X N X 4 โอ้ยนี่ไงเรียบร้อย เป็นท่ายิงไกลนะแล้วก็รู้สึก cooldown จะไวนะเนี่ย ก็ไม่ได้ไวมากแต่ว่าก็ไวนิดนึง นี่ ก็มีประมาณนี้เลยนะคุณผู้ชมเนี่ยท่าสองปล่อยไปแล้วนะครับ นี่คืออาวุธไคโดนะครับ ถ้าถามว่าทรงพลังไหม skill มันทรงพลังอยู่แล้วแต่ว่า เอฟเฟกต์อะไม่รู้นะฮะแบบว่ายังไงล่ะ damage อะไม่รู้นะ ไปเกาะทหารเรือไหมไปลองพลังกันสักหน่อยปะคุณผู้ชมเดี๋ยวขอตัดคลิปก่อน หากใครที่สนใจร้านรับฟาร์มเกมต่างๆขอแนะนำร้านนี้เลย Edit เปิดช็อปร้านรับฟาร์มเกมต่างๆไม่ว่าจะเป็น Blox Fruits โปโกโด Roblox โรกูในคูเอ็กวันพีดิเจเนอรี่หรือว่าชีโดบีไลแถมยังรับกด game pass และผลปีศาจด้วยและรับเติม Robux เซิร์ฟเวอร์ VP มีลา Blox Fruits และคิงพีชขายบริการเยอะแยะเต็มไปหมดใครสนใจลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนะฮะอีกร้านหนึ่งก็ดีไม่แพ้กันก็คือร้าน Hope Stone Shop ร้านนี้ก็รับฟาร์ม Roblox map ต่างๆแต่มีกด game pass และผลปีศาจด้วยและรับเติม Robux เซิร์ฟเวอร์ VP มีรหัส Blox Fruits และคิงพีชขายบริการเยอะแยะเต็มไปหมดใครสนใจลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนะฮะเอาละครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเรามาลอง skill กับไอ้เจ้าตัวนี้กันนะครับดูซิว่าจะตายหรือเปล่านะครับน้องเขาตังน้อยไปหน่อยก็เลยแบบว่ารับ quest ฟาร์มให้นะนี่ฮะก็ท่าที่หนึ่งครับผมเป็นการทุบพื้นใช่ไหมล่ะนะเราทุบกันใกล้ๆเลย เอ้ยอันนี้มัน sniper combat ดีกว่ามาเอาใหม่เอาใหม่ ทุบพื้นทุบนี่ไงทุบแล้วตัวลอยนะครับอย่างที่เห็นครับผมส่วน damage เนี่ยเดี๋ยวดูก่อนนะฮะ โอ้ damage ก็รู้สึก เท่ากับท่าเลขไฟดำเลยว่ะเฮ้ย นะ ต้องมาดูท่า2ก่อนครับแต่ท่า2ไม่ค่อยอยากใช้เพราะว่าผมไม่อยากเรียกชื่อท่านะครับผม <laughs> เอาแหละท่าที่2นะครับ ท่าไม้ตาย X4C X Fire X Resistance S5 X Caliber X Fix 6 6 เส้นแสงไล่เซเดอร์เฟกฟิกโด ฮ่า เป็นไง โดนช็อตเข้าไปด้วยนะแต่ว่าไม่ตายนะคุณผู้ชมโอ้โหเป็นไปได้ไง เฮ้ยทำไมฟันไม่ค่อยจะโดนเลยวะดาบก็ต้องยาว นี่ฟันเข้าไป เนี่ยฟันแทบไม่โดนเลยนะฮะ โอ้โห ยาวซะจริงนะแต่ฟันไม่โดนเฮ้ยโดนแล้วเฮ้ยโอ้โห เฮ้ยโดนแล้ววูบเลยวะเฮ้ย นะ นี่ฮะ ผมลองฟันแล้วโดนจังๆเนี่ย เลือดลดอย่างไวนะ มาต้องมาลองฟันใหม่นะครับแม่แต่ว่าฟันไม่ค่อยจะโดนเท่าไหร่นะมันต้องถอยหลังฟันเปล่า มาดูกันนะคะนี่ การถอยหลังฟัน การถอยหลังฟันนะโดนแน่นอนนี่ ไม่ดาบมันยาวไงถ้าถอยหลังฟันนี่ได้เปรียบไปนะดูดิเลือดไม่ลดเลยอะนะไอตัวไหนที่ไม่มี skill นี่สบายครับ ดาบ 1% นะฮะ นี่ จะโดนยากหน่อยแล้วกันนะแต่ skill ไม่ค่อยจะแรงเท่าไหร่นะดูแต่ดูหน้าเกรงขาม นี่ ตายไหมไม่ตายครับมันดูหน้าเกรงขามนะ skill แต่ไม่แรง เวลาติดหลังหรือว่าถือมันก็ดูหน้าเกรงขามนะเนี่ยฮะ มาดูหน้าเกรงขามได้เลยนะ เอาอะไรก็ขอบคุณหลาดจากน้องคนนี้มากเลยผู้โชคดีนะครับนะโอกาสแค่ 1% เองนะคุณผู้ชมแต่เขาได้มาเนี่ยโอ้โหโชคดีมากเลยเอาอะไรก็สำหรับวันนี้เราก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคุณผู้ชมฝากกดไลค์และกด Subscribe ด้วยบ๊ายบายจ้า